พี่น้องให้เราเข้ามาอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันใหม่วันนี้ คงมาครบทุกคนแล้วเนาะ ก็ยังเหลือแต่แม่รักแม่ล่ากำลังเดินทางมานะ พี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะในเช้าวันใหม่วันนี้ที่เราได้เข้ามาใกล้พระเจ้ามาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า เรา ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา เรา ไม่ต้องหวาดหวั่นไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเรามีพระเจ้าเป็นเกราะเป็นโล่ล้อมกำบังให้เรา เราเข้ามาอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ ฮาเลลูยา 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 โอ้ชาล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 าบาระเยชาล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 าบาระเยเซลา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 บาระเยเซลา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  ฮาเลลูยา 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 โอ้ชาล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 าบาระเยเซลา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 บาระเยเซ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาชาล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 าบาระเยเซลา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 บาระเย พี่น้องให้เรายกเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายได้เข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีสถานที่นมัสการพระองค์ได้เข้ามาใกล้พระองค์ พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ผู้เดียวที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มาอยู่ในการปกคลุมของพระองค์พระบิดาพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้พระองค์พระเจ้าข้าสรรพสิ่งของทั้งโลกนี้ ไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนแต่มาหาพระเจ้าเราได้รับสันติสุขได้รับของรางวัลมากมายที่มาจากพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีพระคุณอนันต์ต่อข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เป็นโล่ล้อมกำบังอันเข้มแข็งแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นฤทธานุภาพพระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ทรงรักษาเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นดังอาหารแห่งชีวิตเมื่อข้าพระองค์ได้เข้ามาใกล้พระองค์ข้าพระองค์ก็อิ่มหนำบริบูรณ์ในทุกสิ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเต็มเปี่ยมด้วยความรักเต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตา โอ้พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พระองค์พระเจ้าข้าอย่าให้ข้าพระองค์ห่างเหินไปจากทางของพระเจ้าแต่ให้พระเจ้าประทับอยู่ด้วยบนบัลลังก์ใจของข้าพระองค์ทั้งหลายพระบิดาพระเจ้าข้าเราทั้งหลายสรรเสริญเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในพระนาม พระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราขอบคุณพระเจ้าของเราด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูให้อิ่มหนำบริบูรณ์ในทุกวัน ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำหน้านำพาชีวิตจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ข้าพระองค์มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในการติดตามพระองค์ในการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรนานานับประการขอบคุณพระองค์ในทุกทุกสิ่งในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เราสารภาพบาปของเรา หลายครั้งเราไม่รู้ว่าบาป เป็นอย่างไรบ้างในชีวิตประจำวันของเราหลายครั้งเราก็ไม่ได้ระแวดระวังเนาะทำตามเนื้อหนังทำตามอำเภอใจ ในเช้าวันใหม่วันนี้เรามา สารภาพบาปกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ผู้ชันสูตรจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายว่าข้าพระองค์คิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้าหรือไม่มีชีวิตที่ยำเกรงหรือไม่โอ้พระบิดาพระเจ้าข้าหลายครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เชื่อฟังพระองค์ไม่ได้ถ่อมใจลงข้าพระองค์ทั้งหลายทำตามเนื้อหนัง ทำตามใจตนเองโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้สร้าง ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจำเริญขึ้นเติบโตในทางของพระองค์แต่มาทำลายข้าพระองค์โอ้พระบิดาพระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเชื่อฟังและกระทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เป็นที่พึ่งเป็นความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าไปจากมารร้ายออกไปให้พ้นจากชีวิตจิตวิญญาณเราข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีส่วนมีส่วนกับข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้เท่าทันกลอุบายของมารซาตานวิญญาณชั่ว ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะหลีกเลี่ยงที่ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ตกเป็นเหยื่อตกเป็นทาสของมารร้ายเหล่านี้พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะยึดพระองค์ไว้ให้มั่นเพื่อข้าพระองค์ได้รับชัยชนะเหนือสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้พระบิดาในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสุขภาพร่างกายของเรานะพี่น้อง หลายครั้งเราก็ยังมีความเจ็บความปวดอยู่ในร่างกาย ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูพระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ทรงอยู่เหนือแพทย์ทั้งปวงพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเยียวยา รักษาอาการเจ็บปวดทั้งข้าพระองค์ทั้งหลายอวัยวะทุกส่วนที่อยู่ภายในที่กำลังปวดอยู่พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าสัมผัสแต่ต้องรักษาพระองค์พระเจ้าข้าขอเพียงพระองค์สัมผัสโรคร้ายเหล่านั้นก็จะหายไปอย่างปลิดทิ้งลูกเชื่อไว้วางใจพระองค์เชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราทุกคนเนาะ รวมทั้งพี่น้องที่กำลังเดินทางมาด้วย ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่เขาจะเชื่อฟังพระองค์ติดตามพระองค์ให้เขามีชีวิตสัมพันธ์สนิทใกล้ชิดกับพระเจ้าให้เขาเติบโตจำเริญขึ้นในทางของพระองค์อย่าให้เขาหลงเจิญหลงหายอย่าให้เขายึดติดอยู่กับกระแสของโลกนี้พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์เท่านั้นเป็นแหล่งขุมทรัพย์เป็นแหล่งสติปัญญาเป็นแหล่งความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมอบภาระหนักปัญหาหนักเหล่านั้นข้าพระองค์ทั้งหลายก็จะเบาหวิวเหมือนดั่งขนนกอินทรีโอ้พระบิดาเจ้าอย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกังวลกวายใจ แต่ให้ข้าพระองค์รู้จักที่จะวางภาระหนักเหล่านั้นไว้กับพระเจ้า ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อ สำหรับครอบครัวแม่รัดแม่ลาภพระองค์พระเจ้าข้าขอให้เขาเดินทางมาโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกอย่างอย่าให้มีอุปสรรคใดๆกั้นขวางในการเดินทางมาหาพระเจ้า พระบิดาพระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าปลดปล่อยหนี้สินปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระองค์พระเจ้าข้า หลายครั้งข้าพระองค์ยังมีพันธนาการ ที่ต้องต่อสู้จะต้องให้พระองค์เข้ามาช่วยเหลือ พระองค์พระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังที่ขีดจำกัด แต่กำลังจากพระเจ้าไม่มีขีดจำกัด พระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือข้าพระองค์ได้ เพียงแต่ข้าพระองค์เชื่อและไว้วางใจพระองค์ ปลดปล่อยหนี้สินปัญหาต่างๆของข้าพระองค์ให้หลุดไปพระองค์พระเจ้า และให้ข้าพระองค์ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจที่ข้าพระองค์ไม่สร้างปัญหา ไม่สร้างหนี้สินให้กับตนเอง พระองค์พระเจ้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะทำตามน้ำพระทัยพระองค์ ให้ชีวิตชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัว พระพรก็จะไหลมาเทมา โอ้พระองค์พระเจ้าข้า ลูกโมทนาพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรานะพี่น้อง เรายังมีผู้คนยังน้อยอยู่ ที่นั่งก็ยังว่างเปล่า ให้พระเจ้าอวยพรเราตรงจุดนี้ ให้เราอธิษฐานร่วมกัน สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้า ความรักของพระองค์มั่นคง ขอความรักของพระองค์เปิดตาใจคนมากหลาย ให้มาพบพระคุณความรักความรอดของพระองค์ ให้เขาเข้าใจว่าสิ่งต่างๆบนโลกนี้ไม่ได้นำเขาไปสู่ความรอดได้ แต่ให้เขามานมัสการพระองค์ ให้เขารู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเขาได้ ได้นำพระพรมาถึงซึ่งชีวิตของเขา ให้เขาได้รับพระพรได้รับความรอด ได้รับชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้า ขอให้ทุกคนเข้าใจถึงแผนการนิรันดร์ของพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับการไปค่ายนะพี่น้อง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย อย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกข์ร้อนหรือหนักใจในการจัดค่ายแต่ละครั้งแต่ละปี เพราะเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกให้เราทั้งหลายที่จะไปนมัสการพระองค์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าให้ข้าพระองค์บ่นต่อว่าพระองค์เหมือนอย่างชนอิสราเอลบ่นต่อว่าพระเจ้า อยากอยู่ที่อียิปต์ไม่อยากจะไปกับพระองค์แทนที่เขาจะเข้าแผ่นดินคานาอันได้แค่11วันแต่เขาต้องเดินวนไปเวียนมาในถิ่นทุรกันดาร40 ปีพี่น้องอย่าให้ความเชื่อของเราเป็นแบบนั้นถ้าเราง่ายกับพระเจ้าพระเจ้าก็ง่ายกับเราด้วยพี่น้องให้เราเชื่อไว้วางใจพระองค์สิ่งไหนที่พระองค์ตรัสไว้แล้วก็จะเป็นจริงดังนั้น ขอให้เราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เราจะไปแสวงหาทรัพย์อื่นทำไมในเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าเป็นขุมทรัพย์ของเราทุกคน เป็นที่พึ่งเป็นความหวังของเรา ไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ความยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่หมดแล้ว โอ้พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์เข้าใจแบบนี้ข้าพระองค์อยากเห็นลูกหลานของข้าพระองค์ญาติญาติพี่น้องของข้าพระองค์ มารับขุมทรัพย์ของพระองค์ที่พระองค์จัดสรร จัดเตรียมไว้ให้เขาหมดแล้วเพียงแต่เขาเชื่อ ไว้วางใจพระองค์ พระบิดาพระเจ้าข้าเราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อ ในการจัดค่ายที่อุบลเนาะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำศิษยาภิบาลและทีมงาน ที่ได้จัดเตรียมงานต่างๆที่นั่น เพื่อรองรับพี่น้องที่จะไปค่าย ขอพระเจ้าอวยพรศิษยาภิบาลผู้นำทีมงานทุกคนที่นั่นที่ได้มอบหมายให้ทำการงานต่างๆรองรับพี่น้องในค่ายขอพระเจ้าอวยพรทุกกิจกรรมทุกการงานต่างๆที่พี่น้องได้เตรียมตัวไว้นั้นขอให้ทุกคนพร้อมใจกันทำงานขอให้ทุกคนทำออกมาจากส่วนลึกของจิตใจจากจิตวิญญาณและความจริงพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ทุกคนรักพระเจ้าเสียสละเพื่อพระเจ้าทุ่มเทเพื่อพระเจ้าขอให้ทุกคนจัดงานออกมาอย่างดีเลิศเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมนพี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับ พวกเราทั้งหลายที่จะไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะขาดการไปค่ายในครั้งนี้ เพราะค่ายครั้งนี้ใกล้กับเราแล้วก็ เราก็มีผู้เชื่อน้อยอยากให้ทุกคนไปให้หมดล่ะ พี่น้องอย่าให้เรามีเงื่อนไขกับพระเจ้า ให้อธิษฐานร่วมกันในเวลานี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดหนทาง เปิดตาใจเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นอุปสรรคขัดขวางในการไปค่ายของข้าพระองค์ทั้งหลายในครั้งนี้พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าที่ข้าพระองค์จะไม่ขัดสนสิ่งหนึ่งใดเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ประทานชนอิสราเอลเสาเมฆเสาเพลิงมาแล้วฉันใดพระองค์ก็จะทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นนั้นเช่นกัน โอพระบิดาพระเจ้าอย่าให้ข้าพระองค์บ่นต่อว่าพระเจ้าหรืออย่าให้มีเหตุผลอื่นมากั้นขวางในการไปค่ายในครั้งนี้พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์มีความสุขความยินดีเต็มเปี่ยมที่ไปค่ายในครั้งนี้พระองค์พระเจ้าข้าเราจะได้รับพระพรเต็มล้นที่มาจากพระองค์ด้วยพระองค์พระเจ้าลูกขอบพระคุณในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับ ประเทศชาติของเราเนาะพี่น้องเพราะมนุษย์ใจบาปทุกคนล้วนแต่ใจบาป เพราะเรื่องนี้เหตุการณ์มันถึงได้วุ่นวายจนถึงทุกวันนี้ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำประเทศชาติมีแต่คอร์รัปชันมีแต่คดโกงทั้งนั้น ให้เราอธิษฐานร่วมกันในเวลานี้ ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้าพระองค์ผู้ทรงควบคุมทุกสิ่งไว้พระองค์พระเจ้าข้าถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมของพระองค์ข้าพระองค์ก็จะรับพระพรเต็มล้นที่มาจากพระเจ้าเรื่องวุ่นวายทั้งสิ้นจะไม่เกิดขึ้นพระองค์พระเจ้าข้าประเทศไทย โอ้พระองค์พระเจ้า ต้องเจอภัยพิบัติต่างๆภาคเหนือก็โดนน้ำท่วมภาคอีสานก็โดนรบราฆ่าฟันกันกรุงเทพก็โดนดินถล่ม โอ้พระบิดาพระเจ้าข้าโอ้คนโบราณ พูดไว้ว่า กรุงเทพเนี่ยจะถล่มทลายและพนมเปญก็จะละลายไปด้วย โอ้พระบิดาเจ้าข้าเหตุการณ์นี้มาถึง ช่วงชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าสิ่งไหนที่พระองค์ตรัสไว้แล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นขึ้นมาพระองค์พระเจ้าข้าไม่มีใครอาจต้านทานได้โอ้พระองค์พระเจ้าข้าแม้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้คนที่เชื่อพระองค์แม้ยังมีปริมาณน้อยก็ขอพระองค์ทรงรักและเมตตาผืนแผ่นดินไทยด้วยเถิด ข้าพระองค์ปรารถนาให้อยู่อย่างสงบสุขอยู่อย่างสันติภาพ ขอให้คนไทยกลับใจใหม่ ดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมในความยุติธรรมของพระองค์ อย่าให้เขาเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน อย่าให้เขาละโมบมาก เพราะสิ่งเหล่านั้นนำเขามาสู่ภัยพิบัติ สู่อันตราย โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า สิ่งที่รับพระพรก็คือดำเนินชีวิตในทางถูกต้องในสัจธรรมความจริงของพระองค์ ทางนี้พระพรของพระเจ้าจะคุ้มครองเราปกป้องเรา โอ้พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ปรารถนาให้คนไทยที่จะมีศีลธรรมจริยธรรมประจำใจ ที่เขาจะยึดเหนี่ยวจิตใจที่เขาจะไม่ทำผิดทำบาป พระบิดาขอพระเจ้าช่วยเหลือคนของประเทศไทย อย่าให้เขามีความเชื่อที่ผิดให้เขาตระหนักว่าพระอื่นเป็นพระเจ้าเทียมเท็จ พระเจ้าเท่านั้นเป็นพระเจ้าแท้แต่องค์เดียว โอ้พระองค์พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ยอมวายพระชนก็เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ทำผิดทำบาป เพราะความบาปนำไปสู่อันตรายนำไปสู่ความตาย โอ้พระองค์พระเจ้าไม่ประสงค์เช่นนั้น พระองค์อยากให้เราได้รับความรอด พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงความจริงของพระองค์ให้ข้าพระองค์ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนที่ข้าพระองค์ไม่รู้ไม่เข้าใจขอพระเจ้าเปิดเผย ขอพระเจ้าสำแดงพระองค์พระเจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ถวายพระเกียรติพระเจ้า พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เรามอบคำอธิษฐานของเรานะเวลานี้ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ทรงพระชนพระองค์ผู้ทรงฟังคำร้องทูลของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้คำร้องทูลของข้าพระองค์ในเช้าวันใหม่วันนี้ พระองค์พระเจ้าขอให้เป็นดังกลิ่นหอม เป็นดังเครื่องบูชาถวายแด่องค์พระเจ้าสูงสุด พระองค์พระเจ้าขอให้พระองค์ได้รับพระเกียรติผ่านคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าเมตตาตอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์ด้วย ลูกขอมอบคำอธิษฐานไว้ในนามพระเยซู อาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า